มั่นใจทั้งข้างนอกข้างในทั้งสัทไทยศรัทธาทั้งภิกษุสามเณรทั้งอาจารย์นักปราชญ์ มื้อนี้ฉันผิดพลาดฉันขออภัย บอนบ่ถูกกับใจอย่าเป่าเอิ้น มาดา หมอลำ เอาละฮะนี่เดี๋ยวนี้ละประชาชนละมีหลายกายมากนั่งอยู่เต็มจากภาคบ้านลมบางเวทีทุกคนยอมฟังที่มาทำมาทำการก่อทีนี้เด้อพอถือประเพณีพออุ่นกูตัมมูจังว่าบัณฑิตตัวว่ารู้หลักนักปราชญ์เป็นผู้ละฉลาดดูยิ่งเองจริงสวานิสัยมาทำมาทำการใหญ่พากันเดาใจใส่ทางศาสนาถือกันว่าศรัทธานั่นคือความเชื่อผู้ละบ่ทันหูเมื่อเอิ้นลูกผูกกันกับศรัทธาไปมันหน่อยหลายบ่ว่า มีสิ่งของมีค่าล้ำเลิศเกิดผลเฮาได้เกิดเป็นคนนี่มันแสนประเสริฐด้วยกุศลเฮาเลิศปางก่อนภายหลังเราได้ป่าได้ฟังทุนเดิมไว้แล้วทุนของเฮานี่แล้วสิพาต่อพาดึงพาให้เฮาไปถึงนี่มนุษย์สาโลกนี่ก็ดับประโชใจไพศาลโลกนี่เป็นสถานสร้างดำตัว ไผเด้อพอให้สร้างกรรมทำตัวสร้างไม่สาตีพยายามทำดีขึ้นไปยิ่งยิ่งให้เจ้าจากสิ่งรัตถีคำสอนจะตาจะก่อนใครเฮาปันให้ผู้ใดสร้างกรรมอย่าลืมศาสนาคือจังพวกสัตว์ถ้าไปทำบุญบันที่ประเพณีไว้สมัยเดิมลืมก่อต่ออายุศาสนาผู้เข้ามุนกาเพิ่นปันคำว่าศาสนานั้นเป็นผู้โลกโลกาได้นับถือกันมาอดีตการเข้ากีแต่คำที่อ้างในกระทรวงสี่ของผู้ประสงค์อยากกูตะฟังเรื่องต่อไปตะฟังเรื่องต่อไป สาธุ มุ่น หาละลืมเด็ก เอาอะไรเด้อโบราณสีดำพะนะบ่ได้ว่า3-4 ปีแล้ววันสิลืมจะสิเปลี่ยนอันใหม่ได้บ่ เอากะบ่เว้าหลายอย่าห่างดอกเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเด้ออ้ายเด้อ ลำน้อยๆซ้ำนี่ละพอเสียดายเนาะแม่นบ่ลำหลายเพิ่นสิเซ็งอีกละบ้านเดียวกันหือเพิ่นสิว่า จะแม่นอยากลำน้ำเขาเนาะบ่สิว่าอีกละเอาอันไว้หาบ่ลงบ่แค้นน้อยเฮานี่ก็ลูกต่อเด้อ ลูกชายหมอลำทองสุข จะแม่นเพิ่นได้หมอแค้นดีตัว บ้านเฮานี่ก็ม่วนคักเลยเนาะ พี่นางหมายอยู่ไสคือบ่ออกมาฟ้อน ตอนนั้นว่าให้น้องล้ำให้ฟัง เอาอันนี้จังว่าในวันนี้สาวหมอลำบอกเกี่ยว บอกเกี่ยวประเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้หลายบ้านพันดูคิดก็สู่ยามเมื่อสัญจรหาละครหัวใจไฟฝันหาสู้ไปหาดูหลายบ้านสถานท้องของพี่หาไม่มีที่จะรักปากใจ ผมเลยไทยที่จะรักจากคนละผสนหรือไม่ใช่ได้ ถึงที่ได้ได้ไม่ถึงนี้ก็หนีบ้านนี้บ่คือบ้านนี้มีว่าที่สวนจนมีกะคนกันกัน